สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะกับรายวิชาภาษาไทยพื้นฐานนะคะ กับอาจารย์ปัทมาพรพลสิมมานะคะ ในวันนี้นะคะเราก็ จะมาเรียนในหน่วยที่ 6 นะคะ ซึ่งก็คือเรื่องการเขียนนั่นเองนะคะ การเขียนนะคะ ทำไมเราต้องเรียนเรื่องการเขียนคะซึ่งเพราะว่าการเขียนนั้นเป็นทักษะที่สำคัญนะคะ ทักษะหนึ่งในการสื่อสาร เพราะว่าเป็นหลักฐานที่คงทนถาวรยิ่งกว่าทักษะอื่นๆนะคะ การเขียนนะคะเป็นการบันทึกข้อมูลเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ เพื่อนำเสนอข้อมูลความรู้ ความคิด และประสบการณ์ต่างๆของผู้ส่งสารไปยังผู้รับสาร ดังนั้นหากผู้ส่งสารบกพร่องด้านความรู้ความคิดในการเขียนนะคะ ก็จะทำให้การสื่อสารนั้นบกพร่องไปด้วยนั่นเองค่ะ มาดูความหมายของการเขียนนะคะ การเขียนนะคะก็คือการ ถ่ายทอดความรู้ ความคิด ความต้องการหรือว่าความรู้สึกของผู้เขียนไปยังผู้อ่านนะคะ โดยจะใช้ตัวอักษรหรือว่าสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ซึ่งได้เรียบเรียงเป็นคำข้อความหรือว่าเป็นประโยคนะคะ ให้มันถูกต้องตามรูปแบบแล้วก็ถูกต้องตามหลักการใช้ภาษานะคะ โดยเราก็จะอาศัยความรู้ความคิด แล้วก็จากจินตนาการประสบการณ์นะคะ เพื่อบอกความต้องการของผู้เขียนและสื่อให้คนอื่นเข้าใจได้นั่นเองนะคะ มาดูความสำคัญของการเขียนนะคะ มีความสำคัญกับเราอย่างไรใช่ไหมคะ ก็คือ มีความสำคัญในด้าน การใช้ถ่ายทอดความคิด ความรู้สึก จินตนาการ แล้วก็ความต้องการของตนเอง ให้บุคคลอื่นรับรู้นะคะ แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่ เรานะคะต้องการที่จะนำเสนอนะคะ อีกทั้งยังช่วยแก้ปัญหาในเรื่องความพร้อมเพรียงกันนะคะของกลุ่มผู้รับสาร เนื่องจากงานเขียนนะคะจะช่วยให้ผู้รับสารได้รับข้อมูลที่ต้องการในเวลาที่สะดวกได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะ ความสำคัญในด้านการสื่อความหมายได้คงทนนะคะ และช่วยบันทึกความจำเพื่อป้องกันการลืมนะคะ ตลอดจนการใช้เป็นหลักฐานในการอ้างอิงข้อมูลต่างๆได้นะคะ ทั้งนี้เพราะว่าผู้เขียนนะคะจะต้องค้นคว้าหาข้อมูลตรวจสอบเนื้อหาในเรื่องที่จะเขียนอย่างละเอียด และชัดเจนนะคะก่อนที่จะลงมือเขียน ข้อสุดท้ายนะคะ ก็ ช่วยจัดลำดับความคิดแล้วก็เรียบเรียงความคิดได้ดีกว่าการสื่อสารประเภทอื่นๆนะคะ เนื่องจากการเขียนนะคะต้องใช้เวลาในการคิดไตร่ตรองลำดับข้อมูลในการเขียนให้เป็นระบบนะคะ จึงจะสามารถถ่ายทอดเรื่องราวหรือว่าประสบการณ์ต่างๆออกมาได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ มาดูหลักการเขียนนะคะ ก่อนที่เราจะเขียนนะคะ เราก็ต้อง กำหนดจุดมุ่งหมายก่อนนะคะกำหนดจุดมุ่งหมายในการเขียนให้ชัดเจนนะคะ หากผู้เขียนทราบหรือว่ากำหนดจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนก่อนลงมือเขียนนะคะ ในแต่ละครั้ง ผู้เขียนจะต้องเขียนว่าอาจจะเขียนเรื่องอะไร ใครเป็นกลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็จะทำให้ผู้เขียนนั้นสามารถเลือกใช้ถ้อยคำ ภาษานะคะได้อย่างถูกต้อง แล้วก็คำนึงถึง สาระประโยชน์นะคะ แล้วก็การสร้างความคิดรวบยอดนะคะ รู้จักการใช้คำแล้วก็สำนวนภาษานะคะ จะต้องมีความกระชับชัดเจนแล้วก็ถูกต้องนะคะ ไม่ใช้คำผิดความหมายนะคะ เพราะจะทำให้การสื่อสารนั้นผิดเพี้ยนไปได้ หรือ การใช้คำฟุ่มเฟือยนะคะ ไม่ควรใช้คำฟุ่มเฟือยนะคะ เพราะจะทำให้ผู้อ่านนั้นเกิดความเบื่อหน่ายได้นั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะเราก็มาดูการเขียนย่อหน้านะคะ ซึ่งการเขียนย่อหน้านั้น เป็นทักษะในการเขียนแรกนะคะ ที่ผู้เขียนจะต้องเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝน ให้เกิดความชำนาญนะคะ เพราะว่างานเขียนทุกชนิดเนี่ยต้องเขียนเป็นย่อหน้า โดยเฉพาะงานเขียนเพื่อสื่อสารในองค์กรนะคะ เช่นหนังสือราชการ จดหมายธุรกิจ รายงาน และ รายงานการประชุมนะคะ ดังนั้นการรู้และเข้าใจหรือก็มีทักษะในการเขียนย่อหน้านะคะ ย่อมเป็นพื้นฐานสำคัญของการเขียนประเภทต่างๆนั่นเองค่ะ ย่อหน้า มาดูองค์ประกอบของย่อหน้านะคะ องค์ประกอบของย่อหน้านะคะ ก็จะ ประกอบไปด้วยย่อหน้า 1 ย่อหน้านะคะ จะประกอบด้วยองค์ประกอบ 2 ส่วนก็คือ ความคิดสำคัญแล้วก็ใจความสำคัญนะคะ แต่จะมีเพียงแค่1ใจความเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีใจความย่อยหรือว่าส่วนขยาย ความคิดความสำคัญนะคะ แล้วก็จะมีใจความรองก็คือมาขยายให้เนื้อความมีความชัดเจนแล้วก็ มีความชัดเจนตามวัตถุประสงค์นะคะที่ผู้เขียนนั้นต้องการสื่อสารนั่นเองนะคะ ในส่วนของรูปแบบของย่อหน้านะคะก็จะมี 5 รูปแบบด้วยกัน ในรูปแบบที่ 1 นะคะ ก็จะเป็น ประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนต้นของย่อหน้า รูปแบบที่ 2 ก็จะเป็นประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนท้ายของย่อหน้า รูปแบบที่ 3 นะคะ ประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนต้นของ ท้ายของย่อหน้านั่นเองนะคะ รูปแบบที่ 4 จะอยู่ตรงกลางของย่อหน้า แล้วก็รูปแบบที่ 5 นะคะ ไม่ปรากฏในประโยคใจความสำคัญนะคะ ความสำคัญของย่อหน้านะคะ ก็จะ ช่วยให้ผู้อ่านนั้นสามารถจับประเด็นหรือว่าใจความสำคัญของเรื่องได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผู้อ่านนะคะ ได้มีโอกาสพักสายตาคิดทบทวนเนื้อหาในแต่ละย่อหน้านะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ ก็ช่วยให้งานเขียนของเรานั้นมีความสวยงาม มากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการเขียนนะคะ ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะไปทบทวน ในแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ แล้วเจอกันในบทต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ